เราจะเจาะลึกเลยนะครับ เป็นรุ่นของ Smash นะครับ Smash เดี๋ยววันนี้จะถามว่าแรงบันดาลใจของชออ้นทำไมคิดเหยื่อรุ่นนี้ขึ้นมา ที่ลุงโอแปลกใจมากว่าอยากจะถามน้องชายเลยว่าเฮ้ยทำไมทรงมันตัวมันเนี่ยที่ดูแล้วมันมีความอ้วนกับความบางอยู่ในตัวเดียวกันนะมันมีข้อดีข้อเสียยังไง และการหลักการใช้งานยังไง วันนี้ลุงโออยากจะมาคุยเหยื่อที่บริษัทลุงโอเทคเกิลกรุ๊ปหรือว่า LTG เนี่ยเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย เราจะเจาะลึกเลยนะครับ เป็นรุ่นของ Smash นะครับ Smash เดี๋ยววันนี้จะถามว่าแรงบันดาลใจของชออ้นทำไมคิดเหยื่อรุ่นนี้ขึ้นมา ที่ลุงโอแปลกใจมากว่าอยากจะถามน้องชายเลยว่าเฮ้ยทำไมทรงมันตัวมันเนี่ยที่ดูแล้วมันมีความอ้วนกับความบางอยู่ในตัวเดียวกันนะมันมีข้อดีข้อเสียยังไง และการหลักการใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาคุยแล้วมาตามกันต่อนะครับ
จริงๆแล้ว F เนี่ยมีเหยื่อที่เป็น micro jig หลายรุ่น
ครับ
ตัวแรกเลยเนี่ยก็เป็น Fortune แล้วก็เป็น UFO มันหลายรุ่นมันจำไม่ได้ว่ะ สุดท้ายมันจะเป็นตัว
อืม
Riot ซึ่งหลายๆตัวที่เราผ่านมาเนี่ย มันก็จะใช้งานต่างกันไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เหยื่อ jig แต่ละตัวมันไม่สามารถ cover ในสิ่งที่เราต้องการได้
ครับ
ซึ่ง เราเลยออกแบบเหยื่อตัวนี้มา Smash เนี่ยในลักษณะที่เป็นเหยื่อที่ cast jig ที่มีการจมเร็ว
อืม
จมเร็วซึ่งหมายความว่าในลักษณะบางทีเนี่ยคนที่ใช้เหยื่อตัวนี้เนี่ยถ้าจะสังเกตดูว่าท้ายมันค่อนข้างหนัก แล้วหัวมันจะแบน
ใช่ อืม
หัวจะแบนเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหัวมันตู้เนี่ยนะหมายความว่าหัวมันหนักเนี่ยมันจะทำให้การ stroke ขึ้นหรือว่าการ jerk up ขึ้นเนี่ยมันจะกินแรงคนตกปลานะครับ
อืม
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำท้ายหนักเนี่ย การ stroke ขึ้นเนี่ย stroke เหยื่อขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เบาแล้วเล่นง่าย แล้วก็จมน้ำเร็ว
อืม
แล้วเวลา cast เนี่ยมันจะเวลาแล้วเราปั่นกลับมาเนี่ยท้ายมันจะค่อนข้างเหวี่ยงเร็วกว่าแรงกว่า
อืม
เหวี่ยงแรงกว่านะครับ อันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบไป jig ในลักษณะที่ปลากลางน้ำเราไปตกน้ำสัก15 เมตรปลาอาจจะอยู่ระดับ 5 เมตร 7 เมตรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เหยื่อในทำงานแล้วลงน้ำได้เร็วกว่าครับแต่จะค้างน้ำช้าน้อยกว่าเหยื่อรุ่นก่อนๆที่ผลิตมา คือเราจะเน้นตัวนี้เราจะเน้นไปถึงงานหน้าดินด้วย ในลักษณะที่เป็นปลากองปะการังเทียม เพราะว่าอย่างตัวนี้มีน้ำหนักสูงสุดถึง 30 กรัมเนี่ยซึ่งหมายความว่าน้ำหนัก 30 กรัม ถ้าเราใช้สายประมาณ PE1 เราก็ใช้ได้ นะครับเพื่อเราจะไป
อืม
jig แนวปะการังเทียมน้ำไม่เกิน 20 เมตรเนี่ยเราก็ตกได้ เพราะบางวันเนี่ยปกติเราจะใช้แค่ 0.6 0.8 นะครับในการ
อืม
jig เหยื่อพวกนี้อย่างพวกเล็กตัวเขาเองน้ำหนักเล็กสุดเนี่ยคือ 5 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ที step แล้วกันนะจะได้ไม่งงนะครับ 5 กรัมเนี่ยเราสามารถตกปลาน้ำจืดได้ด้วย ซึ่งเป็นกระพงกระสูบปลากดหรือว่าเป็นปลาช่อนนะตอนนี้หรือว่าเป็นกุเลา นะครับพวกนี้ก็จะไล่ไปตามระดับของเรียกว่าความกว้างของบ่อแล้วก็ตัวเบ็ดแล้วก็ไซส์ของปลาในวันที่ปลากินเขี้ยวหรือไม่เขี้ยวอะไรพวกนี้มันจะมีผลทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองไปถึงตรงนี้งานจิตเราพูดถึงตัวเล็กสุดนะครับแต่ถ้าพูดถึงงานทะเลเนี่ยเรางาน micro jig มันจะแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆหลายประเภทเลยนะ shore game ก็คือการตีจากชายฝั่ง นะครับแล้วก็เป็นพวก rock fishing ก็คือการตีในแนวหินพวกเบรกกั้นคลื่นพวกอะไรพวกนี้แล้วฮะแล้วก็เป็นงาน inshore inshore คือ ไหลเรือไปแล้วก็ตีเข้าไปที่เกาะ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นงานที่ตามซังตามฝูงปลาสีขนอะไรพวกนี้มันก็จะมีเยอะแยะมากมายคนตกเขาจะรู้เขาจะแยกประเภทแล้วเขา จะจัดลำดับเขาได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเหยื่อตัวนี้ที่จุดประสงค์ที่ทำมาเนี่ยเราเล่นไปถึงพวกงานเป็น micro jig ถึงกึ่ง light jig ได้ด้วย นะฮะจะคุมไปถึงนิดนึงแต่ไม่เยอะไม่ได้กว้าง range จะไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ว่าอย่างที่ผมไปตกมาช่วง บางสะพานเนี่ยน้ำที่เราไปลึกสุดตอนนั้นมันอยู่ที่ ประมาณ30กว่าเมตรใช้ 0.8 ในการ jig เลยนะเขย่า stroke สั้นๆเคาะมาเหมือนกับเคาะให้เหยื่อมันสั่นแล้วมันเด้งขึ้นตึ๊ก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 เงี้ย มันก็จะเราดูที่การเคาะของเราอีกนะครับอันนี้มันลงหน้าถึงหน้าดินได้ในขณะที่น้ำอ่อนพอน้ำอ่อนเนี่ยพอน้ำอ่อนเสร็จปั๊บเนี่ยจังหวะที่เวลาปลามันกินเหยื่อค่อนข้างยากสมมุติเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันจะดีมากปลาจะไม่ระแวงเพราะมันจะกัดเหยื่อเล็กอะไรเงี้ยเราก็ต้องสังเกตด้วยไม่ใช่ว่าเหยื่อหนึ่งตัวคุณจะตกได้ทุกอย่างไม่ใช่เราก็ต้องสังเกตวิธีการตกวิธีการใช้ไม่ใช่บอกเอ้ยเหยื่อตัวนี้วิเศษครอบคลุมมันก็โกหก เราไม่ได้โกหกแต่เราพูดถึงว่าคุณจะแพ้อะไรแบบไหนคุณต้องการตกปลาแบบไหนแล้วคุณต้องการได้ปลาอะไรแล้วอุปกรณ์คุณพร้อมที่ไปตกปลาแบบนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับบางคนใช้ บอกเอ้ยไปทำไมเหยื่อพี่ไม่ถึงหน้าดิน คุณไปใช้สายใหญ่ อย่างบอกว่าตัวเนี้ยให้เต็มที่เลย30กรัมเนี่ยบอกว่าไม่เกิน PE 1แต่คุณใช้ PE 2 PE 3แล้วสายมันท้องช้างไปอ่ะเหยื่อมันก็ไม่ถึงแล้ว jig มาก็ไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้ sense อะไรพวกเนี้ย sense มันทึบนึกเขาพูดกันอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้คุณไม่ได้เรียนรู้อุปกรณ์คุณไม่ได้ดูที่คันเบ็ดเขากำหนดอะไรมารอบคุณใส่สายนู่นนี่นั่นคุณก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรบางทีคุณไปใส่ลูกหมุนตัวเบ้อเร่อเลย ทีเบ็ดตัวเบ้อเร่อเลย over ไปอย่างเงี้ยเหมือนกันบางทีคนใช้อ่ะเบ็ด3ทางห้อยตูดบางคนใช้เบ็ดตัวนี้ห้อยมาตรงนี้เวลา stroke 2ทีเหยื่อคล้องกับเบ็ดอย่างเงี้ยเบ็ดคล้องกันอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ผลเพราะได้ผลเพราะเราคุณจัดเซตอุปกรณ์ไม่ถูกต้องเราต้องพูดถึงมวลรวมก่อนนะครับคนที่ตก micro jig เขาจะรู้กันและเขาจะเข้าใจกันในการจัดลำดับอุปกรณ์ที่สำคัญกับชิ้นงานด้วยนะครับว่าสมมุติว่าน้ำกระแสแรงอย่างเงี้ยคุณรู้ว่าตัวนี้แม่งลงเร็วเพราะว่าเราต้องการให้มันลงเร็วเราหวังปลาตั้งแต่หน้าทรายที่กองขึ้นมาเลยจนถึงระดับกลางน้ำใช่ไหมครับเราก็รู้เลยว่าตัวนี้มันลงเร็วลงแม่นหมายกว่าเพราะท้ายมันหนักแล้วเรา stroke ขึ้นมาหรือว่า jig ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำงานง่ายแต่ถ้าสมมุติในทางกลับกันน้ำมันเบาเราอยากให้เหยื่อมันช้าลง มันก็จะได้อีกชั้นหนึ่งเราก็มาเกาะเกี่ยวตรงนี้ได้เกาะที่ตูดมันได้ แต่ว่ามันจะขึ้นหนักมือนิดนึงแต่ว่าเวลาลงมันจะม้วนลงไปมันก็จะม้วนลงไปเพราะว่าท้ายมันเบา ท้ายมันเบาพอท้ายมันเบามันก็ได้เกิดอีก action หนึ่ง แต่มันก็จะเล่นอีกส่วนหนึ่งเพราะ micro jig เนี่ยพวกนี้มันเป็น เหยื่อที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเล่น
อื ม
เราไม่ได้สร้างให้มัน perfect ที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ มันต้องเป็นเกมที่เราคิดว่าเอ้ยเราเล่นกับเหยื่อนะ
อืม ซึ่งก็แบบ อืม
เราเล่นกับเหยื่อชนิดนี้นะ แล้วเราได้ปลาชนิดนี้ที่เราต้องการเราโฟกัส
อืม
หรือว่าเรา target fish ว่าเอ้ยกูต้องการปลาสีขน เออ กูต้องตกได้ปลาสีขนนะ เออ นั่นคือเราสำเร็จใช่ไหม
อืม
เราตกปลาสีขนแต่มันเสือกไปจิกหน้าดินปลาเก๋าอย่างเงี้ยปลาสีขนแม่งอยู่กลางน้ำกับผิวน้ำอย่างเงี้ยไม่ติกอย่างนั้นนะมันก็ไม่ได้ปลาที่มึงต้องการ
อืม
มันก็เปล่าประโยชน์เพราะมึงไม่ได้เข้าใจในลักษณะว่า เรื่องการตกปลาเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเลือกเหยื่อแต่ละชนิดเนี่ยคุณสมบัติของเหยื่อแต่ละอย่างก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด แต่เราต้องเข้าใจเหยื่อแต่ละชนิดว่าเขาออกแบบมาเพื่ออะไร
อืม
อย่างสมมุติว่าผมเดินไปสะพานปลา ถ้าสะพานปลายาวๆเลย เรารู้อยู่แล้วตรงนี้เราต้องการให้เหยื่อแม่งลงในแนวดิ่ง แนวตรงใช่ไหมเรารู้ว่าตัวนี้แม่งลงเร็วแน่เลย เราหย่อนโป๊ะลงไปหย่อนไปเนี่ยเหยื่อตัวนี้มันลงแม่นหมายแน่นอน เราอยากให้มันอยู่โคนเสาแล้วมันเหมือนกับโคนเสาเพราะท้ายมันหนัก ใช่ไหม
อืม
อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าเราต้องการให้เหยื่อมันลงน้ำเร็ว
อืม
หรือว่าเราเห็นปลาสีขนขึ้นอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยตัวนี้หวดถึงเงี้ยเราหวดไปได้เลยหวดไปเสร็จปุ๊บแล้วเรารีบ stroke กลับมาจิกกลับมาสั้นๆตึ๊ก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 กลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้เหยื่อเนี่ยมี action ที่เราต้องการให้มันออกมาได้อีกเหมือนกัน
เวลาเรา cast นี่มันจะวิ่งยังไงนะถ้ามัน
ถ้าเรา cast มาส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยปั่นมาอยู่แล้วในการ cast อ่ะคือการ cast
เคาะเหรอ
เขาจะเคาะแบบถี่ๆกลับมา ถี่มั่งสั้นมั่งยาวมั่งสั้นมั่งยาวมั่งแล้วแต่เราต้องจับจังหวะว่าปลามันกิน
อืม action ไหน
action ไหนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราพูดไปรวมๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่คนไปคิดอีกอย่างนึงว่าเฮ้ยมึงเหยื่อมึงนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่คุณต้องจับจังหวะว่าปลาเนี่ย มันกินแบบไหน
อืม
กินช้ากินเร็วดูด้วยปลา active หรือเปล่าปลาช่วงแต่ละช่วงเนี่ยหัวน้ำขึ้นหัวน้ำลงกินก็ไม่เหมือนกันน้ำตายปลาก็กินไม่เหมือนกันคุณจะเอาทุกอย่างมารวมกันก็ไม่ได้คุณก็ต้องสังเกตว่าปลาเนี่ยมันเป็นยังไงด้วยและระดับน้ำเป็นยังไงด้วยความร้อนของน้ำความขุ่นของน้ำความใสของน้ำทุกอย่างมันมีผลหมด
อืม อืม อืม
แม้กระทั่งแสงแดดแสงแดดทำไมเขาบอกว่าเหยื่อมีผลกับสีของปลาไหมถ้าโดยรวมผมก็บอกว่าใช่ในขณะที่ สมมุติว่าแดดโคตรแรงเลยเหยื่อตัวนี้เราไปใช้บอกว่าแม่งไม่ได้ผลเลยบางทีเนี่ยมันเห็นเหยื่อนะเพราะปลาทะเลเป็นปลาที่สายตาดีมากมัน sensitive เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าอะไรที่ตกบนผิวน้ำวิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างปลาเต็กเล้งอย่างเงี้ยมันจะวิ่งจุ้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 งมาเลยเพราะมันเห็น ใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยถ้าแดดที่แรงๆมากๆเนี่ยเราควรใช้เหยื่อที่สีทึบนิดนึง
อืม อืม
เพราะว่าภาคขยายของตัวเหยื่อเนี่ยเวลาเขาเรียกว่าการหักเหของแสงเนี่ยเพราะเหยื่อจิ๊กเนี่ยออกแบบมาให้มันบิดอยู่แล้วพอลงน้ำมันจะโคลงลงพอโคลงลงเสร็จปั๊บเนี่ย พอโคลงลงเสร็จปั๊บเนี่ยการหักเหของแสงการแสงลงมาถึงตัวเหยื่อปุ๊บเนี่ยทำให้เหยื่อเนี่ยมันโดนฟลอยด์ที่มีความสว่างเนี่ยมันจะขยายตัวมันใหญ่ขึ้นไปอีก
อืม
2-3 เท่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุมแสงก็สำคัญ ในขณะที่สมมติว่าถ้าแดดไม่มี เราก็ต้องใช้เหยื่อที่มีความสว่างมากขึ้นเพื่อให้ปลามีเห็นโฟกัสเหยื่อเรามากขึ้น
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาถึงบอกว่าอย่างกลางคืนทำไมต้องเหยื่อสี luminous luminous ก็มีความสำคัญในช่วงที่แดดไม่มีหรือแดดน้อยก็ต้องใช้เลือกให้มันถูกต้องจริงๆแล้วเหยื่อตัวนี้ที่เรามองเนี่ยเราคิดว่าตอนแรกจะใช้เป็นสติกเกอร์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น realistic eye เป็นสติกเกอร์ที่เราสั่งผลิตแต่ที่คิดมาว่าเอ้ย เราเป็น Luminous ดีกว่า มันก็ช่วยในเรื่องของการเห็นด้วยอย่างหนึ่ง การหักเหของแสงการเห็นภาพชัดของเรื่องเป็นเป้ามันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าไอ้ดวงตาที่เห็นเนี่ยมันจะอมแสงอยู่แล้วนะครับ และที่คือสำคัญคือเนี่ย อย่างที่เราทำมาพวกนี้เนี่ย เราใช้เบ็ด BKK ด้วย
คือเบ็ดนี่ก็คือขนาดไม่ก็คือแต่ละกำก็ขนาดแต่ละเบ็ดให้เหมาะสมกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ต้อง match กันนะครับ
อืม
อย่างเบ็ด BKK ถามว่าเบ็ดยี่ห้ออื่นทำไมถึงเยอะแยะทำไมไม่ใช้ ใช้มาเยอะเลยนะ
อืม
แต่เบ็ด BKK เนี่ยพูดตรงๆว่าดีดีถึงดีมาก แล้วราคาก็เราสามารถจะเอามาทำกับผลิตภัณฑ์เราได้
แถมให้ลูกค้าได้ด้วย
ใช่นะครับเราก็เขาเรียกเป็น
อืม
complete set ไปเลยลูกค้าก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เบ็ด BKK เนี่ยคือคมแข็งสนิมมาช้ามาก เนี่ยฮะพวกนี้เป็นต้นนะฮะแล้วพวกเราผูกเบ็ดอะไรพวกนี้เป็นงาน
อืม
handmade หมดทุกอย่างเราทำที่นี่หมดนะครับ
สวยงามมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสได้ไปตกกับชออ้นนะครับ แล้วมันจะมีคลิปอยู่ใช่ไหมที่ไปตกกันที่ไหนนะ มีไหม
อืมมี
เดี๋ยวตัดส่งมาให้ทางลุงโอแล้วกัน
เราจะมา test เหยื่อ Underground นะครับ จากเรือ Factory ติดถุงมือ เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ Smash ติดถุงมือนะครับ เป็นเหยื่อทรง speed นะครับ รูปทรงจะเป็นอย่างนี้ วันนี้เราจะมา test ก็คือ7กรัมกับ10กรัมดูนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่า
ลักษณะเหยื่อน่าจะจมน้ำไว
ลักษณะเหยื่อน่าจะจมไวครับเพราะว่าตรงท้ายเนี่ยมันจะถ่วง ค่อนข้างจะหนักอยู่ลงไวอยู่แล้วครับตัวนี้ต้องลองดูครับ วันนี้หมายก็เป็นแนวกันขึ้นเหมือนเดิมครับ ที่เดิมที่เรามาทำคลิปก่อนกัน
ลมแม่งเร็วว่ะเข้าไปแตกข้างในแล้วนะ
วันนี้ก็มีลม มีเพื่อนๆมาช่วย test ด้วย นะครับเดี๋ยวลองกันดูว่ามีตัวหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณครับ
หย่อนลงไปปล่อยจมลงไป
ปล่อยจมลงไปปล่อยจมลงไปแล้วก็สับขึ้นมาทอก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  เอ้ยแต่ว่าพอที่เจอรู้สึกมันจะนี่ด้วยนะดินด้วย
ดินนะ กรึบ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 ขึ้นเลย เวใส่เวกว้างอะคอยห้าว ปลามาอยู่กลางเล่นเยอะ มาอยู่น้ำ3-4 เมตร นั่น ไอ้นั่นแล้ว
มงเลย ให้ดันเลือดที่ไหน
เอา จะดันยังไงวะ จะดันยังไงวะ มันเคยไหม มันเคยไหม
โอ้โหน้ำมันแรงน้ำมันแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหเป็นมงขาว
ขาว
นี่ครับ Smash นะครับ7 กรัม
บอกเลยต้องตอนแรก
อุ้ยโคตร
โคตรอย่างแม่นเดียว เอาใครเห็นก็ว่าตาย
โอ้ยเรือก็ปิว
ใครเห็นก็ว่าตาย ใครเห็นก็ว่าตาย
นวุฒิมาวุฒิ ปล่อยให้เรือชนตลิ่งเลย
ปล่อย เรือชนเลย
เหยื่ออะไรครับ Smash นะครับ ไม่เชื่อครับเดี๋ยวต้องดู
ใครเห็นก็ว่าตาย
เราไปไม่ได้แล้ว
โอ้ยมีไซส์ว่ะเฮ้ย เอาแล้ว ต้องถึงกับขึ้นไปเล่นข้างบนไหม โอ้ย
มาแล้วครับ มาดูปลานวุฒิกัน
ของนู้นสีอะไรวะ
สีอะไรอ่ะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน น่าจะน้ำเงินมั้ง เป็น กระมงนะครับตาเหลือก
นี่ไง
บ้านเราเรียกตาเหลือก
ตาเลือก แต่ดูตัวดิ
กี่ขีบ นี่ ไซส์ ค่อนข้างที่ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยล่ะ
ใส่ดีใส่ดี
เป็น Smash ครับ
ได้ข่าวมาว่า ทางชออ้นนะครับ หรือ ณัฐวิทย์ศักดิ์สมบูรณ์เนี่ยกำลังจะมีโรงงานแห่งใหม่
อือฮึครับ
อยู่แถวไหนนะครับ
เลยจากนี้ไปประมาณ8กิโลครับ
คือก็มีความเป็นมาตรฐานแล้วก็ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรองรับหลังจากโควิดพูดตรงๆเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
มันเราพยายามทำอะไรที่มันกลับกัน
อืม
กลับกันซึ่งหมายความว่าในณปัจจุบันเนี่ยทุกคนต่าง save ตัวเองแล้วไม่กล้าลงทุน
อืม
แต่เราพยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเสร็จก่อนทุกอย่าง สมบูรณ์แบบในพัฒนาเศรษฐกิจ เพราะว่าเราจะรองรับออเดอร์ต่างประเทศ
อืม อืมก็คือ
เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะถ้าเรามัวแต่รอเรามัวแต่กลัวเนี่ย เราก็จะไม่เกิดซึ่งเราก็พลาดหลายๆประเทศที่เขาจะให้เราทำงานก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่เนี่ยแล้วเราก็พลาดเรื่องจากสถานที่ทำงานความไม่มาตรฐานของเราเอง
คือเขามาดูความเป็นมาตรฐานก็คือเขาจะมีสเปคมาเลยว่าอย่างนี้ประมาณนี้คือถ้าเราไม่ผ่านเขาก็ไม่กล้าออเดอร์เรา
ใช่ ใช่ ใช่ในเรื่องของกำลังผลิต
คือกลัวกำลังการผลิต
กำลังผลิตมันไม่ได้
แล้วมีพอมีคร่าวๆไหมว่าจะเปิดอีกประมาณเมื่อไหร่
น่าจะภายในปีนี้ครับ
ปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวรอเตรียมโทรครับ
ภายในปีนี้
ท้ายสุดของท้ายรายการเดี๋ยวเราจะหลังตรงนี้ไปเราก็จะพาไปดูโรงงานใหม่แห่งใหม่ แห่งแรกนะครับที่ชออ้นให้เกียรติกับรายการเรานะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยเพราะว่าบางอย่าง
ครั้งแรก
ในช่วงอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครเขามองเราแบบว่าเอ้ยเราเวอร์เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันบางทีเนี่ย
โอเวอร์อะไรเงี้ย
มันไม่มีอะไรที่คนมองแล้วสมบูรณ์แบบหรือว่า 100% จริงๆเราก็พยายามจะทำให้เสร็จก่อนให้เขาเห็นดีกว่า เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้เราก็สวนกระแส เพราะอย่างอีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้ที่ใครถามมาเลยนะเราก็บอกพออยู่ได้พอขายได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตลาดเมืองไทยณปัจจุบันที่เราคุยในช่วงโควิดครั้งที่3เนี่ยนะที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับรอบสามเนี่ย
รอบ3เนี่ยนะทุกคนแย่หมด
ขอให้ชออ้นฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าวงการตกปลาของเราเนี่ยมันจะเติบโตไปได้อีกนานแค่ไหนยั่งยืนยังไงหรือว่าคนที่มีแนวคิดอยากจะทำแบบนี้บ้างเนี่ยเขาจะมีโอกาสเข้ามาสู่ในตลาดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ
ก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้ผลิตละกันนะอันนี้ก็ใครที่คิดเหมือนผมหรือไม่เหมือนผมอันนี้เนี่ยคอมเมนต์มาได้เราไม่ได้ว่ากันนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะคิดและที่จะฟังจะชอบหรือไม่ชอบนะครับก็เป็นฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งคือว่าผมจะพูดให้ฟังก็ได้นะฮะว่าทำไมผมถึงกล้าพูดณตรงนี้ณเวลานี้ ผมค้าขายออกจากไปต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนสูง แต่ผมคนที่ใฝ่รู้ ผมเป็นคนที่พัฒนาตัวเองนะครับ และส่วนใหญ่ที่ผมบอกไว้ตอนต้นรายการที่ลุงโอมาสัมภาษณ์ว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องแบบทำไมเหยื่อกบเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมบอกคนไทยเนี่ยเก่งในเรื่องการทำงานเก่งในเรื่องการพัฒนาแต่คนไทยส่วนใหญ่ผู้ผลิตลืมครับลืมอะไรรู้ไหมครับ ลืมพัฒนาแบรนด์ของตัวเอง นะครับ คือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบรนด์ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับการพัฒนาแบรนด์แพคเกจจิ้ง อัตลักษณ์ของสี โลโก้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เกี่ยวกับ ตัวเราเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่าสำคัญมากถ้าเราลองไปมองของประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์ของสีเขาเลยเราจะเห็นเสร็จปุ๊บเลยเนี่ยสีเนี่ยเป็นของแบรนด์ยี่ห้อนี้สีเนี่ยเป็นของแบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็โลโก้ประมาณนี้เป็นของอันนี้อันนี้นะแล้วเขาแพงมากเขาก็ขายกันแพงแล้วก็กำไรกันเยอะมากแต่คนไทยทำมาแล้วกลัวขายไม่ได้ กลัวขายไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ขายกันถูกถูกเสร็จยังไงตายตลาดเฟ้อแล้วก็เลิกกันไปคือคิดอย่างเดียวว่ากูทำได้เพื่อนทำได้กูทำได้แต่กูไม่คิดว่ากูจะอยู่ยังไง
อืม
กูจะโตยังไงเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาไม่คิดว่าเฮ้ยยังไงบางคนก็ใส่ถุงพลาสติกขายง่ายๆเขาคิดว่ากูเท่านี้บนซองแพคเกจจิ้งแม่งมีทั้ง Facebook ID Line QR Code เบอร์โทร
อืม
Instagram คือทุกอย่างมึงใส่ไปหมดเลยกูถามจริงว่าแล้วร้านค้าเขาจะขายให้มึงทำไม ในเมื่อต่อไปอ่ะ มึงขายเนี่ยลูกค้าโทรหามึงโดยตรง ก็ทำอะไรก็ต้องเป็นเว้นระยะนิดนึงอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะถ้าคิดว่าผมพูดแล้วมีประโยชน์ก็ทำถ้าพูดแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องทำเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเพราะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วผมก็อยู่ของผมอย่างนี้อยู่แล้วโดยปกติผมก็ไม่เคยยุ่งกับใคร
อืม อืม
พูดตรงๆนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือฝากน้องๆที่ทำเนี่ยก็อยากให้ทำงานในแนวที่ตัวเองถนัดก่อน แล้วก็พัฒนาแล้วก็ตั้ง target ไว้เราจะไปทางไหนไม่ใช่คิดอยากจะทำอะไรพออันนี้มาแล้ววูบวาบเราทำตามเขาวูบวาบเราทำตามเขาทำให้เราอ่ะมันมีเส้นทางเดินเยอะเกินไป แล้วก็ไม่มีเส้นทางหลักที่เราเดินพอไม่มีเส้นทางหลักที่เราเดินเราจะเดินซ้ายทีขวาทีเรารู้แม่งทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ดีสักอย่างเลยอย่างนี้เป็นต้น
โอ้โหวันนี้ เพื่อนๆถ้าวันนี้ ชมตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการเนี่ยลุงเชื่อมั่นเลยว่า ทั้งได้ความรู้แล้วก็ได้ทางหลักความคิดแล้วหลักการทำงานด้วยนะครับจะถามคำถามสุดท้ายแล้วกันชออ้นถ้าวันหนึ่งมีเด็กรุ่นใหม่เขาก็อยากจะเข้ามาสู่ ธุรกิจตรงเนี้ย
อืม
ทาง LF เนี่ยเคยคิดไหมว่าเราจะเปิดเหมือน Academy สอนเด็กๆรุ่นใหม่ขึ้นมา เดินเจริญรอยตามเราขึ้นมาอย่างเงี้ย
เคยคิด เคยคิดเลยเพราะงานที่ทำทุกวันนี้ในเมืองไทยเนี่ย ตัวตนคนทำงานจริงๆมันน้อยเพราะเป็นงานศิลปะ แล้วก็ศิลปะอันนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะที่สร้างรายได้สู่อุตสาหกรรมตกปลาซึ่งคนที่จะเดินทางแนวนี้จริงๆอ่ะมันยังไม่เจออะมันยังไม่เรายังไม่เจอคนจริงที่แม่งจะมาทำจริงๆอ่ะมีแต่คนที่จะมาล้วงความลับแล้วก็ไป มีคนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายที่เข้ามาหา เสร็จสุดท้ายเนี่ยพอเสร็จเราเห็นเขามันไม่ใช่ของจริงอ่ะของจริงซึ่งในหมายความว่าเฮ้ย
รักในศิลปะนี้จริงๆด้วย
ใช่รักแล้วคุณต้องพัฒนาได้แล้วคุณจะต้องเป็นมีลายเซ็นของคุณด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าคุณมาเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะต้องมาก๊อปปี้เราไม่ใช่ เราสอนคุณเบื้องต้นได้ เราสอนให้คุณเดินเป็นแต่คุณจะต้องเดินเสร็จปุ๊บต้องเดินในเส้นทางของคุณแต่ว่าคนคนนั้นมันยังไม่มีเพราะส่วนใหญ่คนทำเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็มักง่ายขายกันง่ายๆขายกันถูกแต่คนไม่คิดว่าเฮ้ยกูเข้ามาเนี่ยกูสร้างเลยเนี่ยกูอยากจะสร้างแบบเนี้ยกูจะทำยังไง
เมื่อกี้หนูฉุกคิดคำพูดของชออ้นหน่อยหนึ่งว่าทุกคนมาเยอะนะครับเข้ามาในโรงงานนี้เยอะแต่มาเพื่อที่กอบโกย หาความรู้แล้วเอาไปใช้แต่ยังมาที่มาเพื่อที่จะเรียนรู้จริงๆเพื่อที่จะ
อืม
พัฒนาความเป็นตัวตนหรือรักอาชีพนี้หรือรักศิลปะตรงนี้ยังหาไม่เจอ
ใช่
ถ้ามีคนบุคคลคนนั้นเข้ามาเนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนเขาใช่ไหมครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้มีหลักเกณฑ์ไหมว่าบุคคลคนนี้ต้องเป็นแบบไหนบ้าง
อันนี้มันต้อง
ต้องมานั่งคุยกันต้องมานั่งคุยนะครับ
มานั่งคุยในรายละเอียดเพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานที่เรียกว่า พูดตรงๆว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ประเทศไทยยังไม่ยอมรับนะ มันเป็นอุตสาหกรรมตกปลาที่ประเทศไทยยังไม่ชัดเจนด้วยแล้วก็ไม่มีวัสดุที่ support ด้วยเราต้องหาเองนำเข้าเองทุกอย่างมันก็เหนื่อยนะเพราะเรื่องมันรายละเอียดมันเยอะตั้งแต่ทั้งลวดทั้งตะกั่วทั้งทุกอย่างเรื่องการฝีมือปั้นคุณเริ่มมาจากอะไรไงคุณก็ต้องมีพื้นฐานมาด้วยไม่ใช่ว่าอยากจะได้แต่ไม่มีอะไรมาเลยอย่างเงี้ยให้มันนั่งสอนกอเขียนกอไก่มันก็ไม่ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นอย่างที่บอกหน้าอกเนี่ยฮะดึงหน่อยฮะรัวฮับอย่างเงี้ยฮะก็ต่อไปก็จะให้
อืม
LF เป็นฮับไปเลยไม่ดีเหรอครับ หมายความว่า คนที่จะเข้ามาทำ ศิลปะตรงเนี้ยหรือว่าอาชีพตรงเนี้ยก็เหมือนให้เป็น Lure Factory เป็น center ไป
ก็ต้องมานั่งคุย
อันนั้น ตรงนั้นคุยอันนี้คือลุงโอแค่ไอเดียเมื่อกี้นี่เองนะว่าเอ้ยถ้าเกิดวันหนึงเนี่ยคนชมรายการนะมี
อืม
ลุงโอยังเชื่อมั่นว่านักตกปลาหรือคนที่ชอบแนวศิลปะจริงๆในเมืองไทยเก่งๆมีอีกเยอะนะครับ แต่ว่าเรายังหาเขาไม่เจอหรือว่าเขาไม่มีโอกาสได้มาเจอเราด้วยซ้ำไปนะครับ คือวันนี้ถ้าลุงโอจะบอกได้เลยว่า เส้นทางตรงนี้มันสามารถเลี้ยงชีพเราได้ ถ้าเรารู้จักตัวตนและทำงานให้ถูกเขาเรียกอะไรนะ ถูกลักษณะของมัน
อืม
ที่อย่างชาวอ้นบอกว่า ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเห็นเหยื่อตรงนี้เอ้ยก๊อปไม่ต้องคิดมาก สีนี้กูก๊อปเลยง่าย ไม่โต
ไม่โตแน่นอน
ไม่โต แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเรามีความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ย ตรงนั้นนะครับ ถ้าทุกคนคิดได้ตรงนี้นะครับ ลองมาคุยกับ พี่ชออ้นหรือว่าลงโชว์อ้นนะครับนะวันนี้รายการ LTG Show นะครับ ก็เดินทางมาสู่ท้ายรายการ แล้วก็คุยกันซะยาวเหยียดนะฮะน้ำหมดไปหลายขวดแล้วนะฮะ วันนี้ยังไงลุงโอก็ขอฝากไปด้วยนะครับLF นะครับ Lure Factory นะครับ แล้วก็ ลุงโอนะครับ LTG นะครับ LTG Show นะครับ ฝากสับอะไรนะสับตะไคร้ใช่ไหมสับตะไคร้กดกระดิ่งอะไรที่เขาว่ากันนะครับ เพราะคนดูลุงโอน้อยกว่า LF เยอะนะครับ แฟนคลับน้อยนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ชออ้นนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วพี่
โอ้โหเราเดินทางมาถึง LF นะครับ New Factory เลยนะครับนะกำลัง เดี๋ยวเราก็ไปดูภายในกันดีกว่าครับ
โล่งเลย มันไม่เสร็จดีแต่มันก็โอเคแล้วแหละระดับหนึ่งฝั่งเนี้ยเสร็จแล้ว
โครงสร้างเป็นแบบนี้นะ
อืม เอามันจะเยอะหน่อยบ้านเก่า
ผมนั้นเคยมาดูแล้วไอ้ตู้มันจะมาขายอยู่ตอนนี้ ตอนนั้นน่ากลัวมากเลย
แต่เรื่อยๆพัฒนาไปเยอะ ห้องน้ำนอกอยู่ห้องงานห้องน้ำปูก็อยู่ข้างในอะไรเงี้ย มันเดี๋ยวมันเก็บรายละเอียดอยู่ไม่ได้มาอยู่ก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไร
ในห้องทำงานเหมือนกันนะ
อยู่ข้างบนนู้น
เอาละเสร็จยัง
ไม่ได้อยู่ไม่รู้ทำอะไรมัน
นี่ตกปลาได้ป่ะ
ได้มันก็มาตกกันประจำตรงนี้
เหรอ
วางขายมั่งทอดแหมั่งเหี้ยสารพัด
เมื่อกี้ เปิดได้ครับข้างบน
ในบ้านเหรอ
พนักงานกูเนี่ยแหละ ลกอยู่อะของไม่เก็บ
display มันเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ
display เนี่ยเหรออะไรพวกเนี้ย
นี่ตู้พ่นสี
เปิดได้ครับพี่
ร้อนข้างใน
นี่มันเปลี่ยนบ้านไปเลยนี่หว่า
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ทุบใหม่หรือว่า renovate ใหม่หรือ
renovate ใหม่ทั้งหมด ทำหิ้งนี่หิ้งพระอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้หมด ห้องกูอยู่ตรงนี้
ห้องเนี่ย
ห้องกูห้องนี้แหละ
อ๋อ
ห้องนี้มีพวกวงจรปิดมีอะไรอยู่ตรงนี้หมดแต่ว่า
ตอนนี้เปิดอะไร
ฮะ
ระเบียงสูบบุหรี่
ก็จะมีตรงนี้จะมีโต๊ะมีอะไร ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะมีอะไรมานั่งคุยกันได้อะไรพวกนี้ออกแบบห้อง
อ๋อ open open เนี่ยเหรอ
ทำงาน ใช่ ห้องนี้เป็นห้อง packing เตรียมแล้วเดี๋ยวจะย้ายมาห้อง packing ตรงนี้ มันจะเป็นห้อง packing ทั้งหมด ยาวเลยติดไฟหมดแล้ว
โอ้พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
ห้อง packing ไฟเปิดดีบ่อยติดป่ะ ห้องนี้ห้อง packing
แต่ที่มีแอร์หน่อยไหม
มีดิ แอร์น่าจะเป็น30,000นะ
ห้อง control อ๋อระเบียงกว้างเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวเผลอๆทำตอนแรกว่า เดี๋ยวนี่นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
มันก็จะกว้างไง
เออเนี่ยกว้างมากเลยเนี่ยจัดปาร์ตี้ได้เลย
ใช่ แต่ว่าผลิตก็จะ2ชั้นฝั่งนู้นหมด
หลายตังค์นะ
ฝั่งร้านต้องมีต่าง
นี่ทำไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทำไปประมาณเกือบ3 ล้านแล้ว
เหรอ
หมดถึง3 ล้าน3 ล้านกว่าแล้ว